เดี๋ยวเราคันนี้ไปเซอร์ไพรส์เจ๊เปรี้ยวดิว่ามันจะรู้สึกยังไงนะครับกับรถคันที่มันเนี่ยไม่ชอบคันที่มันเนี่ยอยากให้ปอนเอาลงน้ำ
เราทำไปเท่าไหร่เนี่ย
สองแสน
วันนี้เจ๊เปรี้ยวคิดแผนการชั่วร้ายได้แล้วเจ๊เปรี้ยวจะลงมือเอง ขอหนึ่งเส้นก่อนนะ
สวัสดีครับผมบ่าวอามตอกสดนะครับทุกคน <laughs> เอาละครับทุกคนวันที่ทุกคนรอคอยเนี่ยมันก็มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้รถบ่าวอามเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเพื่อนๆจะว่ายังไงอ่ะก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความพร้อมกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมเอารถเข้าบ้านครั้งแรกเจ๊เปรี้ยวจะรู้หรือเปล่าคือผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ทำรถมาเนี่ยหลาย อี พี เนี่ยเจ๊เปรี้ยวนางก็สงสัยนะครับแต่ผมเนี่ยบอกว่าเออรถเพื่อนรถคนนู้นคนนี้แต่เอาโลโก้ผมไปใช้รถผมแม่งมันโคตรจะเท่เลยนะครับเพื่อนๆเห็นปะ เฟี้ยวจาดเฟี้ยวจาดเป็นไงเป็นไงเอาจาดนะครับเพื่อนๆคือผมจะไม่ให้เจ๊เปรี้ยวดูไว้ทุกคนนางเนี่ยยังไม่รู้ตัวนะครับว่าผมเนี่ย ได้แอบจิกเงินเจเปรี้ยวไปจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งมันก็เยอะพอสมควรนะครับคิดว่าเจเปรี้ยวน่าจะชอบนะครับแล้วแล้วน้องอิงออนเนี่ยจะชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆแต่น้องอิงออนน่ะถามหารถคันนี้ตลอดเลยนะครับเพื่อนคือถามหาว่าพ่อพ่อรถคันแดงไปไหนอ่ะคันที่ป่าบอลเอาไปลงน้ำอะครับคันที่ป่าบอลเอาไปลงน้ำเนี่ยตอนนี้มันอยู่นี่แล้วนะครับเพื่อนๆผมเคยบอกน้องอิงออนไปว่าเออน้องอิงออนพ่อเนี่ยเอารถไปทำใหม่นะครับแต่น้องอิงออนเนี่ยอย่าไปบอกแม่เด็ดขาดเลยนะโอเคป่ะคือพ่อเนี่ยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับมาทั้งหมดหนึ่งเดือนนะครับซึ่งเจเปรี้ยวเนี่ยถามผมตลอดนะว่าเออไหนเอารถไปขายเอารถเป็นไงบ้างรถมันอยู่ไหนคือผมให้เพื่อนผมเนี่ยเขียนไปนะครับเพื่อนๆแต่ผมไม่ได้บอกเจเปรี้ยวเลยวันที่เพื่อนผมเขียนไปเนี่ยผมบอกกับเพื่อนไว้ว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับเจเปรี้ยวเด็ดขาดแม้กระทั่งช่างนะครับถ้ามีคนถามก็บอกว่าเออบ่าวอามเอารถไปขายแล้วแต่เขายังไม่โอนตังมาให้อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคันนี้พอจะแดกบอลเพื่อนเลิฟได้หรือเปล่าวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่ผมคิดว่ายังไงอะบอลเพื่อนเลิฟก็โดนแดกอยู่ดีเออดูไว้นะบอลเพื่อนเลิฟรถพี่มันแรงเข้าใจป้าบอลเพื่อนเลิฟได้ข่าวว่าป่าบอลประกาศวันแข่งแล้วนะครับเพื่อนๆคือผมอาจจะซื้อขิงไปแบบเป็นโลซื้อขิงไปทั้งสวนนะเออเอาแบบเอาใส่คันนี้ไปอ่ะคือแบบขนขิงไปเต็มที่อ่ะครับน้องๆผมจัดให้ป่าบอลสักหน่อยกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านไปหาเจ๊เปรี้ยวดีกว่าเดี๋ยวเราคันนี้ไปเซอร์ไพรส์เจ๊เปรี้ยวดีว่ามันจะรู้สึกยังไงนะครับกับรถคันที่มันเนี่ยไม่ชอบคันที่มันเนี่ยอยากให้ปอนเอาลงน้ำเอาไปเซอร์ไพรส์แม่งเลยคือถ้าโดนด่าก็โดน มันนั่งสับไก่อยู่ว่ะรถคันนี้จะโดนสับไหมเนี่ย
อะไร
ทำอะไรอ่ะ ฮะ
ซับไก่
ซับไก่ ทำไมต้องซับไก่อ่ะ
แล้วจะให้ซับอะไรซับ
เฮ้ยโต อย่าไปบอกนะเว้ย โอเคป่ะโต
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหอะ
อ้าว เฮ้ยโต ที่เราคุยกันไว้อ่ะ ใช่ป่ะเพื่อนเนี่ยโตเป็นไงชอบป่ะโตรถรถใหม่เองชอบป่ะ ตอบดิชอบหรือไม่ชอบตอบ ทุกคนแม่งผมจะโดนไหมวะผมมีความรู้สึกหวั่นๆรู้สึกเหมือนประมาณว่าผมจะโดนอะไรสักอย่างนี่แหละ อย่าโดนเลยนะผมรักรถคันนี้มากครับเพื่อนๆคันนู้นก็รักเหมือนกันคันแดงก็รักเหมือนกันนะครับทุกคนเพราะว่ามันแรงทุกคันนะครับมันมี story ของมันทุกคันนะเออไม่ว่าจะเกิดก็ต้องเกิดทุกคนคือผมก็ต้องบอกความจริงอยู่ดีแหละว่าผมเนี่ย เอารถไปทำนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเจ๊เปรี้ยวเนี่ยไม่ทราบราคานะครับว่ารถคันนี้เนี่ยมูลค่าเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆคือมูลค่ามันก็สูงพอตัวนะทุกคนถ้าผมตีคร่าวๆตอนนี้นะรถคันนี้มูลค่ามากสูงสุดนะที่ทำมาในประวัติศาสตร์การแต่งรถของผมเลยคือเกือบสองแสนนะพูดตรงๆเลยแล้วล่าสุดเนี่ยท่อเพิ่งตกถนนนะเพื่อนๆดูเนี่ยล้มมานะเพื่อนๆล้มมาท่อตกถนนเลยคือท่อพังอ่ะเอาตรงๆท่อพังหมดอ่ะคือมันแรงจนเกินจนท่อหลุดนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกเจ๊เปรี้ยวมานั่งคุยนะว่ารู้สึกไงกับรถคันนี้บ้าง ฝากกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเพื่อนๆจะทำให้เต็มที่ไม่ว่าวันวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นผมก็จะยอมรับมันนะเออ มาที่รักมาดูอะไรดิที่รักจ๋า ในถามหารถคันนี้ไม่ใช่นะมันมาแล้วเนี่ย
ไหนบอกว่าขายเขาไปแล้วขายให้ช่างแล้วเราเอามาทำไม
ไม่ขายไม่ขายคันนี้คือไม่ขาย
ขายไม่ขาย
ไม่ขาย อย่าแม่คิดจะทำอะไรนะ
แล้วทำไปเท่าไหร่เนี่ยหมดเท่าไหร่
ฮะ เฮ้ยตีเบาๆหน่อยดิมันมีมูลค่าหมดนะเว้ย
หมดเท่าไหร่ค่ะ เท่าไหร่
ไอจะจะพูดให้ฟังไงมันพูดเสียงดังมาได้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่รู้ไงให้อันนี้คือให้ให้เมียรู้ก่อนไงสองแสน
ไหนมึงบอกว่าหกพันแสนอะไร
หกพันรู้ไหมหกพันได้อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหกพันได้อะไรรู้ป่ะ
ได้อะไร
อ่ะมาดูหกพันได้อะไรอ่ะ
ไปดูดอกรถจัดการอย่างนี้จะแข่งอะไรก็เข้าได้
เฮ้ยได้ดูคลิปป่ะว่าป่าบอลมันทำให้เราเสียศักดิ์ศรีขนาดไหนเว้ย
ไปดู ยังไงก็ไม่ได้ที่หนึ่งหรอกทุกคนเชื่อเปรี้ยวไหมเชื่อไหมสองแสนอะไร
ฟังกูนะเว้ย
เนี่ยใครอยากได้ใครอยากได้
ฟังนะ เดี๋ยวฟังก่อนมานั่งนั่งคุยก่อนนั่งคุยกันก่อน
ไม่คุย
ถามว่าหกพันได้อะไรใช่ไหม
ไม่ได้ถาม
ก็บอกของเงินไปครั้งแรกหกพันใช่ปะหกพันไม่ได้อะไรเลยก็คือรถคันนี้จะไปแข่งกับป่าบอลไงเข้าใจปะ
ฟังปากเจ๊เปรี้ยวดูนะคนยังไงก็แพ้ มึงเอาเงินที่ไหนไปทำ
เงินมึงอะ
ฮะมานี่มานี่
เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อนไม่ไม่คือวันเนี้ยมันเดิมพันในศักดิ์ศรีแก๊งพวกเราเว้ย
ใครอยู่เก่งมึงยังไม่ได้บอกเลยว่าอยู่เก่งเออ
ก็อิงออนบอกว่าอิงออนอยู่แก๊งบ่าวอาร์มเจ๊เปี้ยวอยู่แก๊งบ่าวอาร์มมันพูดว่านั่นอิงออน
ใครพูด เดี๋ยวเจ๊เปรี้ยวยังไม่ได้พูดว่าอยู่แกล้งใครเจ๊เปรี้ยวเขามีแกล้งของเจ๊เปรี้ยวอีกไม่นานคอยดูเลยคันนี้สองแสนใช่ไหมเดี๋ยวเจอ
แก๊ง แก๊งอะไร
เมียด่า
โดนผม
ว่ารถมึงจะรอดไหม
เฮ้ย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 อย่าอย่ามันมันมัน
ขอโทษคุณ ฮะ
ขอโทษจ้าเมีย
คิดว่ามึงหนีแล้วรถมึงจะรอดไหม
ขอโทษ เออ
งั้นก็แพ้ไม่ต้องมาคุยกับเจ๊เปรี้ยวหรอก
เฮ้ยแพ้อะไรวะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เอฟ ซี ดูไว้นะคะทุกคน ถ้ารถคันนี้แพ้
ใส่จีติงเต้นหนึ่งวันนะโอเคป่ะ
เตรียมตัวเลยยี่สิบสี่เอ้ยยี่สิบเก้าอ๋อ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้าแล้วทุกคนจะออกแข่งกับป๋าบอลถ้าคันนี้แพ้ เอฟ ซี ทุกคนเตรียมตัวได้เลย
บอกเลยว่าคันนี้ไม่หมูนะจ๊ะรถที่ป๋าบอลเข็นลงน้ำเนี่ยมันจะหวนกลับไปหาป๋าบอลและจัดการเวฟม่วงบังลมป๋าบอลให้สิ้นซากเลยและผมมีของสุดพิเศษไปเซอร์ไพรส์บอลเพื่อน love สุดรักด้วยว่ะไปดูซิว่ามันจะคืออะไรแต่ผมอุบไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเจอกันที่สนามเดี๋ยวรอน้องอีออนมานะครับว่าน้องอีออนจะชอบหรือเปล่า อีออนยังไงรถพ่อเท่ปะ
เท่
ชอบไหม
ชอบ
ระหว่างรถป๋าบอลกับรถบ่าวอาร์มอีออนจะเลือกรถใคร
รถพ่อ
รถพ่อใช่ไหมป๋าบอลกากไหม
กาก
โอเคดีมากจับมือดิ
มาค่ะทุกคนวันนี้เจ๊เปรี้ยวคิดแผนการชั่วร้ายได้แล้วทุกคนวันนี้เจ๊เปรี้ยวจะแกล้งบ่าวอาร์มนะมันเอารถไปจูนอีกแล้วแล้วมันก็เพิ่งกลับมาตอนเช้ามืดเจ๊เปรี้ยวไม่ให้มันนอนในบ้านให้มันนอนข้างนอกวันนี้เจ๊เปรี้ยวจะลงมือเองจะตัดผมบ่าวอาร์มที่มันเพิ่งทำมาใหม่ได้ยินมันคุยกับป๋าบอลว่าจะเอาทรงผมนี้แหละได้ไปแข่งรถคอยดูทรงผมกินขาดแล้วก็อวดว่ารถเท่อะไรอย่างนี้ไปไปดูกันยังไม่ตื่นหรอก อืมเนี่ยทุกคน เฮ้หลับจริงว่ะทุกคนคือมันกลับมาประมาณตีสี่ตีห้าหรือเปล่าเจ๊เปรี้ยวนอนเจ๊เปรี้ยวไม่รู้ เจ๊เปรี้ยวไปเปิดบ้านให้มันนะทุกคนให้มันนอนที่นี่อะเห็นไหม นอนนอกบ้านทุกคนใครบอกว่าบ่าวอามเก่งไม่กลัวเมียดูคลิปนี้ไว้นะคะทุกคนดูไว้ว่ามันได้นอนข้างนอกเนี่ยโฉมหน้าคนที่กลัวเมียแล้วก็ทรงผมแบบเนี้ยดูไว้คลิปนี้แหละเป็นคลิปสุดท้ายของทรงผมนี้เฮ้ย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 เงียบจัง ขอหนึ่งเส้นก่อน ขอหนึ่งเส้นก่อนนะไอ้บ้าว ทำไมมันไม่ได้วะ เฮ้ย ทุกคนหรือว่าทรงผมของมันจะเป็นอาถรรพ์แม่เจ๊เปรี้ยวตัดดูดิตัดยังไงก็ไม่ขาดทำไงดีวะเจ๊เปรี้ยวจะหนีบกล้องไว้ตรงนี้นะทุกคน มันไม่ต้องโดน มันทำอะไรไม่ได้นะเฮ้ยทุกคนมันตัดไม่ออกจริงๆด้วยอย่านะ แผนการของฉันเฮ้ย
เออเออเฮ้ย
ทำไมมันตัดไม่ได้อ่ำ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ทำอะไร
เอ้า
เฮ้ยไม่ได้ทำอะไรไม่มีอะไรมือเปล่าแบบ
เอ้าทำไมเจ็บหัว
ไม่ได้ทำอะไรฮะ
เฮ้ยแล้วเส้นผมอะไรเนี่ย
เส้นผมเจ๊เปรี้ยวเอง
เฮ้ย
เดินมาได้ไงวะฮะอะไร
อะไรเนี่ยเฮ้ยคนยิ่งอดรับอดนอน โอ้โห
อะไร
ออกเลยเนี่ย
ไหนออกไม่มีหรอก
หรือว่าอยู่อะไรมันดึงผมดึงผม
ไม่มีอะไรไม่มีนี่ไม่มีไม่มี
อะไร อะไร อะไร
ไม่มีไม่มี
อะไร
ไม่มี
อะไร
ไม่มีอะไร
ทำไมท่าดึงเป็นงั้น
ปวดที่ ย่า
หันมา ฮะนั่น อะไร นี่คืออะไร
กรรไกรไงไม่รู้ไง
เอามาทำอะไรอย่าบอกนะว่า
ก็จะมาตัดเปจะเอามาตัดเป
เอาไก่มาตัดผมใช่ไหม
จะเอามาตัดเป เห็นน้องกับเปเหมือนไส้ก็เลยจะตัดเปใช่ไหม เอฟ ซี ทุกคนใช่ไหมจะตัดผมบ่าวอามที่มันเพิ่งทำมาใหม่ผมก็เหม็นขาดเลย
ไม่มันเจ็บหัวไงปกติมันไม่เจ็บหัวแล้วเอาไก่มาตัดผมทำไมเอ้ย
โอ้ไม่ใช่ทำมาแรกๆมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละ
โอ้อะไรเนี่ยโอ้อะไรวะ
อย่างนี้แหละ
เอาดีๆ
ผมก็ไม่มีหลุดเนี่ยดู ครบทุกเส้นผมเนี่ยใช่ไหม
มันเจ็บหัววะฝันไปวะเหมือนอะไรมาดึงดึงหัว
ทำไมมันไม่ได้วะมึงฝันแล้ว
เรื่อยๆเนาะ
มันไม่ได้ทำอะไรเลย ทำมันก็ต้องขาดด้วยนี่แผนการของฉันเฮ้ยเจ๊เปรี้ยวไม่ได้ทำ
เฮ้ย ผมนี่ทำมาเพลงด้วยนะ
อะ อะไร
ทำมาเพลงด้วยนะเว้ยทรงเนี้ย
เออก็รู้ดีมันทำมาแพงก็เลยไม่กล้าตัดเออคลิปนี้แหละเป็นคลิปสุดท้ายของทรงผมนี้เฮ้ยทุกคน
นี่
โอ้
มานี่
อ่ะอ่ะยัง
มานี่มานี่มานี่เลยมาเดี๋ยวเอากล้องนี้บันทึกไว้เลย เดี๋ยวผมจะเปิดกล้องนี้ดูนะเพื่อนๆเออว่ามีอะไรอยู่ในกล้อง ว่าตัดจริงหรือปลอมเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ไม่มี
ผมบอกเลยเดี๋ยวก็รู้อ่ะเอากล้องนี้ใส่ไว้
ไม่ได้กลัวอะไรเลย
เนี่ยหกนาทีเนี่ยมันถ่ายอะไรมันไม่รู้นะทุกคนเนี่ยหกนาทีเนี่ย
รีวิวชีวิตประจำวันนี้เจ๊เปรี้ยวจัด ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เออ
รถมันคันสีแดงอะเจ๊เปรี้ยวทำลายไม่ได้เว้ย
เนี่ยนั่งตรงนี้เลย
เจ๊เปรี้ยวจะทำลายผมมันก็แล้วกันอย่างน้อยผมเจ๊เปรี้ยวก็ทำได้
ฮะ ทำลายผม ทำลายผมนี่หลักฐานเลยนะเนี่ย เฮ้ย
เจ๊เปรี้ยวคิดออกแล้ว เอาตัดรถเลย
ตัดรถ เฮ้ยตลกละ
ตามก็อยากได้เฟรมแบบหัวหัวโล้นๆไงเอออยากได้แบบเวอร์ชันเก่าก็เลยจะตัดใหม่ นี่ไง
นี่มีกรรไกรด้วยนะกรรไกรเมื่อกี้นี่เลยทุกคนดูดิ
ให้หมดเลยทำมาหมดสี่ห้าวันใช่ไหมล่ะเจอแน่ เอาคืนกับรถไม่ได้ก็เอาคืนกับผมมันก็แล้วกัน
โอ
เฮ้ยแกไปมา
้
กี่ไหมนะ
เอาเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเกินไป เฮ้ย ไม่ไม่ไม่บอกดีๆก็ได้ไม่ต้องโยนข้าวโยนของทำไมฮะ
ต่อไปรถเกิดจะพัง
ดีนะมันตัดผมไม่เข้าเพราะทรงผมเนี้ยผมได้บอกกับคนที่ทำนะครับว่า
อะไร
ทรงผมเนี้ยไม่ไม่คือทรงผมเนี้ยมีคนบอกช่างไงว่าขอเหนียวเหนียวเขาเลยจัดให้
ก็รอบนี้เขาอ่อนให้เฉย
สวยเลยมั้ยล่ะทรงผมที่ทำมาแพงด้วยแบบเอ็กป๋าบอลเดี๋ยวเขียนดีกันแน่เจ๊เปรี้ยวบอกเลยว่ามันไม่จบแค่นี้หรอกลูกไว้ด้วยฝากไว้ก่อนนะ
ไม่ใช่เลยหรอกผมแอบไปทำรถเพิ่มอีกแสนหนึ่ง
หลังจากเหตุการณ์เมื่อกี้นี้นะครับผมก็ได้ตัดสินใจไปโกนหัวโล้นนะครับเพื่อมาเอาใจเจ๊เปรี้ยวมาดูกันซิว่าเจ๊เปรี้ยวจะชอบหรือเปล่า
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงร้านตัดผมแล้วนะครับซึ่งเจ๊เปรี้ยวบอกว่าชอบแบบหัวโล้นใช่ปะ โอเคผมยอมทิ้งทรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อ กลับไปหัวโล้นเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ เสียดายเสียดายตังค์ที่กูทำมาวะ
ลาก่อนนะเจ้าผม dreadlock สุดเท่ไว้โอกาสหน้าเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะ
เป็นไงครับน้องๆทรงผมใหม่โคตรเท่มันเป็นต่อๆวะข้อเสียของการถัก dreadlock นะข้อเสียคือมันสระผมยากเว้ยทุกคนผมไม่ได้คำนึงถึงข้อนี้นะและซึ่งน้ำยาบางตัวเนี่ยผมก็แพ้นะครับเพื่อนๆไม่เป็นไร เดี๋ยวทรงผมใหม่นี้ไปเซอร์ไพรส์เจ๊เปรี้ยวดูอะ และตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมเอาผมทรงใหม่นี้ให้เจ๊เปรี้ยวดูนะครับว่าเจ๊เปรี้ยวจะชอบหรือเปล่านะครับ นี่มันนอนอยู่กับเปรย์เนี่ยทุกคนเปรย์ที่มันตัดผมเมื่อเช้าเนี่ย เอ้ยเป็นไงทรงผมใหม่หล่อปะ หล่อปะ แล้วแกไม่ใช่เหรอเนี่ยตัดหัวโล้นมาเพื่อเจ๊เปรี้ยวเลยนะ <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ถือว่าเจ๊เปรี้ยวแกล้งผมมาสำเร็จนะครับทุกคนผมตัดให้เองเลยก็แล้วกันนะครับเจอกัน อี พี หน้าเจ๊เปรี้ยวอยากรู้ผมต่อครับทุกคน
มันจะ